ร้านป้าสาว อ่าวคุ้งกระเบน โครงการพัฒนาในพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในพระบรมโกศ ฝั่งตรงกันข้ามกับเจดีย์กลางน้ำบ้านหัวแหลม จุดชมวิวเนินนางพระยา คุ้งวิมาน ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีเช่นกัน ซึ่งอยู่ฝั่งนั้น ที่คืนที่ผ่านมา นายตะวัน แคมปิ้งกางเต็นท์ที่นั่น ส่วนวันนี้ก็ข้ามมาฝั่งนี้ หาดเจ้าหลาว แหลมเสด็จครับ